สบายดีพี่น้อง พบพ้อคือเก่าเด้อกับ Baonoy นี่พาพี่พาน้องมากินจุ่มจีนเด้อพี่น้องเอ้ยหรือว่าคนไทยเอิ้นว่าหมาล่าเนาะหรือว่าเสฉวน เอามาพี่น้องกินกันเด้อแซ่บๆเด้ออืมเส้นดำสุกได้ที่แล้วนี่ นี่แซ่บข้าวต้มเปื่อยๆนี่แซ่บเลยพี่น้องไอ้เส้นนี่อืมฮอทดอก หมดแจ่วสุกี้กับพี่น้อง เอามาพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้ออาหารแลง ฮอทดอกเหลือง โอ้จุ่มผักไปนะพี่น้องอะผักหอมผักสลัดผักกะหล่ำผักสลัดนี่จุ่มแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยใครบ่เคยจุ่มเราไปจุ่มลองมึงเด้ออ่อนหวานกว่าผักกาดอืมใส่เต้าหู้ก่อนก่อนมันมากมากเลยเต้าหู้ก่อนเต้าหู้ไข่ซะดอกมันเต้าหู้ก่อน อืมอืมผักอืมตีนไก่เปื่อยๆ ผักเอาได้ทีละผักสลัดเด่น ผักสลัดจุ่มแซ่บๆ สุกละ ยังบ่แน่ใจว่าสุกบ่ผักหุ่ม อืมสุกแล้วพี่น้อย ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยกินเลย เต็มถ้วยเลย อืม อืมเต็มถ้วยแล้ว ขอหวดเจ้าสุกี้ เพิ่มรสชาติ ขอมอดกันเลยพี่น้อย กินบ่ทันมันจะเปื่อยก่อน เส้นดำกับด้านหม้อนะ อืม กินจุ่มมันฮ้อนต้องใช้เวลาพี่น้อง กินฟ้าวไปแล้ว เต้าหู้ไข่ อืม อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย พาดเอาพัดลมมาตั้งนั่งกินเหนื่อยยังไง ขอเห็นตีนไก่ก่อน ยังหมดเปื่อยคักครับพี่น้องแต่ก็กินได้อยู่ อืม หยิบยากพด อืม สดเลย อืม อืม เส้นโคตรเปื่อย อืม ตื่นยังไง อืมจุงหัวดังอ่ะ อืม ขออนุญาตใช้มือเด้อตีนไก่ อืม อืม ตีนนี่เปื่อยครับ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เส้นหลายอิ่มไป กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มากินตอนพี่ตอนน้องเบิ่งซิเด้อ เอา ขอตัวอำลาพาจากก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปก่อน